อืมเอาครับกำลังออกจากห้องครับ ห้าสองศูนย์สามให้ดูนี่คือหน้าห้องออกมา เจอหลังคา นี่คือทางเดิน โบราณมากๆน่าจะเป็นตึกเก่าสมัย เป็นหลักร้อยปีขึ้นไปฮะเอาเอามาทำเป็นโรงแรม ทางลงไม่มีลิฟต์ ถือกระเป๋าใหญ่ๆมาก็แบกกันขึ้นมาเองครับ โชคดีมากระเป๋าใบเล็กกระตุงก๊อบใบหนึ่ง คือออกมาด้านนอกครับ ออกจากห้องกับห้องอาจจะมีงานหลงต้องจำอยู่ตึกห้า
他的意思是这儿报价是一百五嘛？
นี่คือยังเป็นบริเวณโรงแรมอยู่นะครับ มีคนถ่ายรูป Sorry อ๋อสวยมากครับ นี่กำลังเดินออกไปล็อบบี้นะครับ ทางไหนเอ่ย น่าจะเป็นทางนี้ สวย แอนทิค โบราณมากๆ ไป coffee restaurant โอเค ออกได้ไหมเนี่ย โปรดสังเกต รถที่มาโรงแรมนี้ มาเซราติ โรลส์รอยซ์ ว้าว สุดยอด อันนี้คืออะไร Merchant Center
那同样，我们讲在这里头不要谈任何一方赔另外一方钱的事，我不要谈你经营不好你要赔我钱，我经营不好赔你钱。那我请问你找个店长，店长经营不好，你要不要店长赔？对不对？谁经营都会有风险，你选择我就代表我的经营能力一定比什么？一定比你强，而且我在这边还有什么？我还有股份呢，我不能只是开个钱。如果连这种信任都没有，这个事情没法做，还说不来。合同是建立在这种基础之上的。
ห้องสัมมนาครับ นี่คือล็อบบี้ นี่คือห้องสัมมนาพวกนี้ สุดยอด จบการรีวิว